เอาครับ FC ครับสวัสดีอีกครั้งอีกคราวครับ ออกล่าวันที่5เลย FC หมายลำตะโคงนี่แหละครับปลาที่ได้ครับชะโดอีกแล้ว นี่ครับไม้ เป็นไม้กอไผ่ครับ FC บ่าวหมูขึ้นนั่งเทิงพุ่นครับ อยู่ข้างเทิงพุ่น ยิงลงมาห่างปลากับน้ำนี่ประมาณ2 เมตรน้อยๆครับ FC ระยะเผาขนละแต่ว่าปืนหัก ปืนบ่าวหมูผัดลั่นก่อน FC ไข่แน่นะครับยังถือ ยิ่งไกลนะครับผมเผาขนก็เลยอยู่ ฝ่าลงไปคุบเอาครับ FC น้ำบ่ลึกครับ บ่ถ่วมหัว นี่ครับ FC ใส่ปลา ก็สิอยู่ประมาณ2 โลบวกครับปลาตัวนี้ครับ FC ชะโดครับใส่สวยๆ ออกย่ำใดล่าย่ำใดก็ยังหมานคือเก่าเลย FC นี่ครับ ยังหมานคือเก่า ลูกตะกัวเม็ดเดียวยิ่งแล้วก็มุด อ่อนซ่อนเด้ นี่ครับเขาขึ้นจังซี่แหละบ่าวหมูมาจอดตั้งแต่4 โมงเช้าครับเพราะว่าเห็นปลา ช่อนหรือว่าปลาคอใหญ่นะครับ FC อยู่นี่ใหญ่แห้งนะครับผม รุ่น2 โล up นะครับปลาคอตัวนี้ เมื่อคืนกอไผ่นี่จอบ จนเมื่อยแอแล่ครับตอนนี้บ่พอ ก็เลยถอดใจครับสิย้ายไม้ ไปหาหม่องนั่งยิ่งไม้ครับ FC ครับเรื่องคาได้เพิ่มครับซ้ำเวลายังมีเนาะ เอาติดตามมาเบิ่งมาลุ้นกันว่าบ่าวหมูสิได้เพิ่มอีกบ่ FC ครับ เอา FC ครับ ตอนนี้บ่าวหมูกะ เดินทางกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วออกจากหมายลำตะโคงแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งใส่ปลาตัวนี้ครับว่าน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ FC ครับโอ้ยลืมให้ FC เบิ่งบาดแผลเขาเนาะ นี่ครับ
ทะลุเลย
ปื นบ่าวหมูยังบ่ทันได้เล็งเลยครับ แง่สอดลงไปในปองกอไผ่ FC แล้วก็ลั่นเลยครับ ใครเนี่ยถือครับ FC ถือแล้วหงายท้องเลย ปลาตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ครับบ่อ้วนซ้ำตัวหมู่บ้านครับ FC เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่า
เมื่อวานคือปลาหยัง
ปลาดูกันลูกใส่มันเสีย อยู่เท่าไหร่ครับเบิ่งน้องผู้เอาเบิ่งมันสิหนักกว่าตัวหมู่บ้านบ่หูว่ามันปลาผู้ยาวกว่า ปลาเที่ยวนี้ตายครับ FC บ่ได้ดิ้นดาวๆดอก
ซื้อให้มันกิน
โอ้
แซ่บบ่ มันก็บ่แซ่บ
2 โลเท่าใดอะ
บ่เขาก็กินเองไง
ไอ้ตะซังตัวนี้ มันจะอ่อนเด้ FC อ่อนหรือมันแข็งมันก็บ่รู้เนาะแต่ว่ามันจะเพิ่มเด้ครับเพิ่มขีดไปปลาเกือบ3ปลาเกือบ2 โล 3ครับ FC ปลาตัวนี้ใหญ่กว่ามื้อวานครับ นี่ครับชะโดตัวนี้เป็นปลาตัวผู้เนาะมันยาวเห็นบ่ครับ FC ยาวกว่าตัวมื้อวานเด้ สังเกตเบิ่งเด้อความยาวยาวกว่าครับ สรุปแล้ว ออกล่าวันที่5ครับ หมายลำตะโคงคือเก่าแหละ FC ลูกตะกั่วครับ FC บ่าวหมูออกล่าคือเก่า ซื้อลูกตะกั่วมาใหม่ลูกตะกั่วรู้สึกว่าจะขนาดเล็กไปนิดนึงครับ บ่าวหมูก็เลยเทิบหาหมองยิงไกลๆว่าสิลองยิงปลาคอหรือว่าปลาช่อนแบบระยะจัก10กว่าเมตรจังซี่นะ FC กับบ่ขึ้นครับผมเพราะว่าบ่าวหมูไปนั่งอยู่หมายเดียวตั้งแต่4โมงเช้าครับจนฮอดค่ำนี่แหละจนได้กลับมา เพราะว่าบ่าวหมูพ้อปลาช่อนครับแนมในน้ำนี่ FC ครับบ่ได้เว้าเล่นเฉพาะแนมในน้ำนะครับเงาส่ำนี้นะครับ คันยิงขึ้นมามันสิโตส่ำใดครับปลาช่อน บ่าวหมูเห็นบ่าวหมูเลยไปนั่งตั้งแต่4โมงเช้าครับ คันแม่นได้ยิง FC เอ้ยยิงจ่อๆนะบ่าวหมูว่า2โลไอ้3โลก็ยิงอยู่ คิดเบิ่งว่าบ่าวหมูเห็นในน้ำส่ำนี้ FC เงามันดำปึดส่ำนี้ลอยครึ่งลึงครึ่งลึงอยู่ เป็นปลาคอเด้ครับเมื่อวาน แต่ว่าปลาไอ้ชะโดรุ่นนี้ก็หลายโต3โต4โตครับขึ้น แต่ว่าปลาคอตัวนั้นบ่ย้านเลย ลอยส้นเลยนะสิบอกให้เอ้า บ่ให้เสียเวลาครับจังใดก็ ฝากไว้คือเก่าแหละ FC ผู้ใดเบิ่งแล้วถูกอกถูกใจจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสานเป็นกำลังอกกำลังใจให้บ่าวหมูเด้อ FC เด้อ นี่แหละครับสุดท้ายท้ายสุดจากกันไป กับบัก2โล2น้อยๆนี่แหละ FC ชะโดครับ ชะโดตัวผู้เบิ่งแผลถูกนิดเดียวเองครับถูกนี่ทะลุออกนี่เลย ปานนั้นก็ยังอยู่ ขาดเขาสิตาย FC เอ้ยขาดสิตายเอ้าโอเคครับบ๊ายบายครับผม
ว้าว หางสวยอ่ะ